ท่ามกลางความสงบของหมู่บ้านเล็กๆ ที่อำเภอแม่ลาว มีร้านน้ำเงี้ยวเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่เก็บรักษารสชาติและความทรงจำของชุมชนไว้ ร้านน้ำเงี้ยว น้ำยา แม่ลำดวน เกิดจากความตั้งใจของแม่ลำดวน ชัยวงศ์ หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากส่งต่อรสมือจากครัวบ้านไปสู่ทุกคนที่แวะมาเยือน ทุกวัตถุดิบคัดสรรจากท้องถิ่น ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความใส่ใจ ทุกเช้า กลิ่นหอมของสมุนไพรและเครื่องเทศ ค่อยๆ ลอยออกมาจากหม้อที่กำลังเคี่ยวอย่างพิถีพิถัน น้ำเงี้ยวรสเข้มข้น น้ำยาหอมละมุน แต่ละคำที่ตักเข้าปาก ไม่ได้มีแค่รสชาติ แต่มันคือเรื่องเล่าของวิถีล้านนา ร้านน้ำเงี้ยว น้ำยา แม่ลำดวน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 151 บ้านป่ารวก ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว อาจดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยคุณค่า ที่พร้อมต้อนรับลูกค้าทุกคนด้วยหัวใจ เพราะสำหรับแม่ลำดวน อาหารไม่ใช่แค่สิ่งที่เติมเต็มท้อง แต่คือสิ่งที่เติมเต็มหัวใจ คือสายใยของชุมชน เพื่อส่งต่อความอร่อย ให้ทุกคนได้กลับมาชิมอีกครั้งเสมอ ร้านน้ำเงี้ยว น้ำยา แม่ลำดวน รสชาติแห่งแม่ลาวที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง